¡Muy หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนสินค้าชุมชนแล้วก็ทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับอันนี้คือหมูแดดเดียวทอดชุดละ250บาทหมูแดดเดียวทอดนะครับขายมา2-3ปีคงไม่ต้องบรรยายสปปรรพคุณแล้วนะครับว่าอร่อยขนาดไหนขายได้ทุกวันจนเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเมืองน่านส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ200 95บาทนะครับเลือกเนื้อสันในอย่างดีเท่านั้นนะครับที่จะเอามาทําให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคุณผู้ชมครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกับทางทีมงานแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับอร่อยมากครับอันนี้เป็นสูตรจากเมืองปัวจังหวัดน่านทั้งหมูทั้งเนื้อทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาไปอุ่นรับประทานได้เลยเลือกของอย่างดีวันนี้ที่เอามา โปรโมทกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าแม่ดีใจครับของชุมชนตอนนี้ขายมาต่อเนื่องสองสามปีคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับแล้วขายออกไปคนก็ชมเข้ามาว่าอร่อยว่าชอบอย่างนั้นอย่างนี้ดีใจครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีทางขายได้มาระดับสองสามปียาวนานแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อสีมันจะเข้มๆหน่อยไหมฮะหมักตามสูตรของคนน่านนะครับคนน่านเนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะ เป็นเนื้อแดดเดียวทอดสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวครับชุดละ295สนใจพิมเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นหมูก็นี่ครับนะอันนี้สูตรเมืองน่านของแท้เลยนะครับชาวบ้านชุมชนของจังหวัดน่านเป็นคนทําเลยนะครับเนี่ยฮะหมูจะ250นี่ฮะคุณผู้ชมครับสั่งซื้อ้ามานะรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับแน่นอนครับมันเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับสนับสนุนของท้องถิ่นที่ ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกสำหรับคนไทยอาหารการกินนะครับแล้วก็ช่วยทีมข่าวจ้างงานนะโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับของทุกอย่างที่เอามาขายล้วนแต่ได้รับผลตอบรับอย่างสูงเลยนะครับทั้งคุณภาพไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอยากช่วยผมอย่างเดียวนี่หรอไหมครับมันเป็นของที่ดีรสชาติดีสนับสนุนชุมชนนี่หมูนะหมูสีมันจะจางกว่า ทำสดใหม่เสมอครับคุณผู้ชมสั่งมาเราค่อยทํานะครับทําแล้วก็ผลักออกไปส่งออกไปได้กินของใหม่แน่นอนโอ้โหดูเนื้อสิสูตรเมืองน่านนะต้องลองครับต้องลองถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะขายไม่ได้ยังไงคุณผู้ชมครับสองสามปีผมลูกชายผมยังชอบทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจํานะครับอันนี้เป็นหมูกับเนื้อนะครับหมูกับเนื้ออ่ะมาต่อกันที่นี่ครับไส้กรอกอีสานนี่ฮะไส้กรอกอีสาน สูตรยุคคนเลยนะครับอันนี้คิดค้นกันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยมากยิ่งขึ้นหากสนใจก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับไส้กรอกเนี่ยจะชุดละ199บาทเห็นไหมเนี่ยนับดูมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ม่ประมาณ8 9 10ลูกอะไรแบบเนี้ยนะครับนะแต่ยังดิบอยู่นะอ่ายังดิบอยู่อันนี้คุณผู้ชมไปทอดก็ได้ไปย่างก็ได้ไปอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะเนี่ยอันนี้สูตรยุคคนเลยนะครับ นะผมทําข่าวแล้วก็คิดค้นสูตรกับข้าวอีกนะครับไส้กรอกอีสานอันนี้ก็เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับเพิ่งพ่งทํามาได้สักประมาณ2เดือนนะครับก,ก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีชุดละร้อยเก้บาทเท่านั้นเป็นไส้กรอกหมูนะครับเปรี้ยวกาลังดีเวลาส่งไปถึงคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีน้ําออกหน่อยนะครับตอนฟรี่ยเราก็ฟรีดอย่างดีนะฮะเห็นไหมซีนอย่างดีแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็รีบส่งห้คุณผู้ชมพอไปถึงคุณผู้ชมมันอาจจะคลายน้ําหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถทานได้ตามปกติชุดละร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับลองดูครับผมทําข่าวซีเรียสจริงจังขนาดไหนเนี่ยนะครับของที่ผมจะเอามานําเสนอกับคุณผู้ชมเอามาขายคุณผู้ชมมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมมาเที่ยวเองรักกันว่าผมจะต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสขนาดไหนและที่สําคัญสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็ามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะครับเพราะว่าทําข่าวมีนักข่าวมีช่งางภาพมีตากล้องมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นโลกของ ของความเป็นจริงนะครับนี่ฮะนี่นอันนี้ไส้กรอกนะไส้กรอกไส้กรอ,กอีสานนะครับร้ 199. อยเก้าสิบเกาอ้าวปิดท้ายสนใจหมูแผ่นครับหมูแผ่นจากชุมชนที่นคนปรปฐมกับชุดละเก้าบาทเท่านั้นอา่าอันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยอร่อยมากครับกรอบแน่นอนทําสดใหม่แน่นอนคุณผู้ชมครับนี่ฮ ไปหมดเลยฮะช่วยเหลือชุมชนไม่ได้เฉพาะที่จังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะครับบางครั้งผมไปทําข่าวไปรู้จักกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆและเห็นว่ามีของดีมีคุณภาพผมก็เอามานําเสนอให้กับคุณผู้ชมและก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านชุดละ99บเ้านั้นนะครับหมูแผ่นนะหมูแผ่นกรอบมากนะครับเคี้ยวไปเนี่ยจะกินกับข้าวจะกินเป็นกับแก้มจะทานเล่นเนี่ยได้หมดนะครับ และย้าว่าของทุกอย่างที่เอามาขายนั้นมีคุณภาพแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนไทยช่วยไทยครับชุดละ99หากสนใจพิมพ์คาว่าสนใจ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 เข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อพูดคุยกับทางทีมงานในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยุคนวิเศษสังก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่ช่วยกันสนับสนุนของดีมีคุณภาพที่ผม ขัดสรรคัดสรรเอามานําเสนอให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณแทนชาวบ้านขอบพระคุณแทนทีมข่าวขอบพระคุณแทนตัวเองอย่างสูงเลยครับคุณผู้ชมครับ